อ้นอ้นอ้นเหมือนเดิมอ้น
15 นาที คู่สองผม พาเมียไปหาหมอ
เก็บบอลได้นะ
ไม่มีใครมาเลย เหลือใครบ้าง ต้องดึงป่ะ
เฮ้ยลองดิ้งได้ลองดิ้ง
เดี๋ยวถอดเสื้อนะ กติกา
เฮ้ย
เลยดันเลย
สุดยอดเลยลิเวอร์พูลตัวเนี้ย
เดียวดันเลยเดียวดันเลยเพชรไม่ต้องลงต่ำเพชร
บอลจริงเขายังมีการยืมตัวมาจาก
ดันเลยดันเลยเล่นเกมบุกเลย
สโมสรอื่นเราก็ยืมตัวกันบ้าง
เล่นเกมบุกเลย ดันเลยเกมบุกเลย
ตอนนี้ดึงกันหน้าดูเลย
อ๋อนี่โค้ชโอ้เสือส้ม
ให้ไม่ให้ยิงอะไรผมจะชนะอยู่ไม่ให้ยิงไอ้นี่พูดแกดูแอมบอกว่าไม่ให้ยิงพอแล้วผมจะชนะคุณไม่ให้ยิงอะไร
อะไร
อากาศนะ
ใคร ได้อยู่
อ้นเอาแต่มุมอ้น
เตะออกไม่เลย <laughs> เฮ้ยเตะออกได้เต็มมุมก่อน ทีนี้แค่เตะออกได้เต็มมุม
เฮ้ยเน้นบุกเลยเน้นบุกเลยไม่ต้องรับเน้นบุกเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
กลับไปโกน
เล่น
5 นาทีครับแล้วเปลี่ยนครึ่งแล้วก็จบเลยทีเดียว30ครับ เพราะว่าเด็กมันเล่น3คู่แล้วไม่ทัน
ของเราอ่ะนะ บอลลูกสีอะไรอ่ะ ลูกของผมเนี่ย
โอ้ยมึงมาทำไมวะเอ๊ะแล้วมึงเล่นอย่างเงี้ย ร้องอยากมาเล่น
เยี่ยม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 เอ๊ะตาเลยดิเออ บอยเอาขึ้นมาเลยบอยหน้ามีเห็นเปล่า เออเข้าแล้วเข้าแล้ว เรียบร้อยเอ้ย
ตอนนี้นักเตะขาดแคลนกันทุกทีมอะครับ
อ้นไม่ต้องไปอ้น
นักเตะเดินสายกัน
ซ้ายอันเพิ่นไปใส่ก่อนผู้นั้นก่อน
ไป
ผู้นั้นนะครับกองนา <laughs> ที่งานเดียว เอาเอ๊ะมึงไม่ขึ้นนะเอ๊ะ
เออไอ้แม่งสภาพเอ้ย
มึงเล่นมันเล่นบอลเป็นป่ะนะฮะ
ดิวใส่ได้นะดิว
แพ้ตกชั้นเลยเนี่ย ไป
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมอ้น เอากดตัดสินใจหน่อยอยากยิงก็ยิง เฮ้ยลงด้วยลงด้วยลงด้วย บอลไม่มีตัว
ให้แชมป์
หลังไม่มี